เรียนท่านคณะกรรมการ การขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษทุกท่าน กระผมว่าที่ร้อยโทสันติชราดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเครือหวายวิทยาคม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จันทบุรี ตราด ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ก่อนอื่นขออนุญาตพูดถึงบริบทของโรงเรียน โรงเรียนเครือหวายวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านเครือหวาย เลขที่ หก หมู่ แปด ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี อยู่ห่างจากชายแดนประเทศกัมพูชา แปด กิโลเมตร ทำการสอนนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน มีครูจำนวน สิบสอง คน ครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ส่งออก เช่น ลำไยและทุเรียน จึงทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ประสงค์ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา เมื่อจบการศึกษาแล้วจะทำสวนผลไม้ของตนเอง สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับรายวิชาชีววิทยา หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ พบว่านักเรียนขาดแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ในการเรียน เนื่องจากเนื้อหาในรายวิชานี้ นักเรียนจำเป็นจะต้องศึกษาจดจำเนื้อหาอย่างมาก จึงทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการศึกษา และนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีความมุ่งหมายที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จึงไม่ค่อยสนใจในการทำความเข้าใจและจดจำเนื้อหา แต่เมื่อจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาแล้ว จะทำประกอบอาชีพสวนผลไม้ จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำกว่าที่กำหนด จากสภาพปัญหาที่ได้นำเรียนในข้างต้น ผมจึงพยายามหาวิธีที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจในการเรียน โดยทำการศึกษารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบต่างๆ เข้ารับการอบรมและนำปัญหามาเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหารและเพื่อนครูผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จึงทำให้ได้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผมใช้วิธีแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ห้า อี กับการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับเกมบิงโกวงล้อความรู้ ซึ่งผมได้ริเริ่มและพัฒนา และออกแบบกิจกรรม โดยใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับเกมบิงโกวงล้อความรู้ เพื่อมากระตุ้นให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ในการเรียน สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้กับชีวิตประจำวัน ครูจะคอยกระตุ้นและสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการแสวงหาความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนในกลุ่ม ซึ่งจะทำให้นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน สำหรับการจัดการเรียนการสอนเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน กับการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับเกมบิงโกวงล้อความรู้ มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ครูจะทำการทบทวนความรู้เดิม และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจ ว่าครูจะนำเสนอเนื้อหาอะไรต่อไป โดยครูจะยกตัวอย่างรูปแบบภาพของสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ ได้ตั้งคำถามจากภาพสุนัข ว่าสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตในสปีชีส์เดียวกันหรือไม่อย่างไร เพื่อกระตุ้นชวนให้นักเรียนคิดถึงการที่สุนัขมีความหลากหลายสายพันธุ์ เป็นเพราะสาเหตุใด ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่ม โดยจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มเก่ง ปานกลาง และอ่อน รวมกันอยู่ภายในกลุ่ม เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในกลุ่ม ครูให้นักเรียนทำการศึกษาใบความรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ จากและจากแหล่งวิทยาการต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต หนังสือเรียน และสไลด์การสอนของครู จากนั้นครูจะดำเนินการแจกใบงานให้นักเรียนทำการแยกแยะความหลากหลายทางชีวภาพ ให้นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนภายในกลุ่ม ขั้นที่สาม ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันเฉลยคำตอบ จากใบงานเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ โดยใช้กิจกรรมเกมบิงโกวงล้อความรู้ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เพื่อนักเรียนกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่าย ครูและนักเรียนทำการเชื่อมโยงความรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ขั้นที่สี่ ขั้นขยายความรู้ ครูให้นักเรียนแต่ละคนลองสำรวจว่าที่บ้านของนักเรียนที่ท้องถิ่นของนักเรียน มีความหลากหลายทางชีวภาพในรูปแบบใดบ้าง โดยให้นักเรียนแต่ละคนนำเสนอด้วยวาจา ขั้นที่ห้า ขั้นประเมิน ครูให้นักเรียนทำการประเมินตนเอง ว่าหลังจากที่ทำการเรียนการสอนในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ การร่วมกิจกรรมเกม การร่วมกิจกรรมทำใบความรู้ การระดมสมองในการคิดในใบงานทั้งหลายแล้ว ว่านักเรียนได้สิ่งอะไรกลับไปได้การเรียนรู้อะไรเกิดขึ้น ได้นำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ไปใช้อะไรในชีวิตประจำวัน ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เพื่อสนับสนุนเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความความคิดที่หลากหลายเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ในระหว่างที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น ครูได้ทำการประเมินนักเรียนในทุกด้าน จากผลของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ห้า อี กับการสอนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ร่วมกับเกมบิงโกวงล้อความรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพในข้างต้น ส่งผลให้ผลการเรียนรู้ของนักเรียนในด้านความรู้ K ด้านกระบวนการ P ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ A ด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน C ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดในทุกด้าน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของครูผู้สอนกระผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ